ห้า นักธนูสุดโหดในประวัติศาสตร์ ลำดับที่ หนึ่ง นักธนูฮังการี สายฟ้าแห่งยุโรป เมื่อชาวยุโรปเนี่ยคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งนะครับ แต่จู่ๆก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ขี่ม้าเข้ามา และทำให้ทวีปสั่นสะเทือน นั่นก็คือนักธนูฮังการีครับ อดีตชาวเร่ร่อนที่เชี่ยวชาญการขี่ม้าและยิงธนู อาวุธลับของพวกเขาคือ reflex bow ครับ ธนูโค้งงอเป็นพิเศษทำให้แรงยิงสูงกว่าธนูทั่วไปถึง สาม เท่า วิธีเข้าทำของพวกเขาเนี่ยสุดคลาสสิกนั่นคือการยิงแล้วหนีครับ พวกเขาต้องสามารถควบคุมม้าด้วยความเร็วยิงธนูจากหลังม้าได้โดยไม่ต้องหยุดแล้วก็หายตัวไปก่อนที่ศัตรูจะรู้ตัว ชาวยุโรปเนี่ยต้องบ่นกันเป็นแถวเลยว่า
คนยิงมาจากไหนเนี่ยเราก็ไม่รู้
ลำดับที่สองครับชงหนีก่อนมองโกจะดังก็มีพวกเขานี่แหละคือตัวตึงครับ พวกเขายิงธนูบนหลังม้าอย่างคล่องแคล่วรวดเร็วนะครับทำให้เกิดการโจมตีสุดคลาสสิกนั่นก็คือ hit and run หรือว่าตีแล้วหนีนั่นเอง พวกเขาทำแบบนี้จนราชวงศ์ฮั่นโดนกดดันหนัก เพราะนักธนูชงหนีทั้งยิงแม่นยิงไวแล้วก็ยิงทุกวันเลยครับทำให้เกิดการสูญเสียของทหารจีนจำนวนมาก กำแพงเมืองจีนที่ถูกสร้างไว้อยู่แล้วเนี่ยก็ต้องขยายต่อเติมเข้าไปครับเพื่อป้องกันการลุกลามของชงหนีและการขยายกำแพงเนี่ยก็เป็นเครื่องยืนยันของความน่าเกรงขามของพวกชงหนีลำดับที่สามครับลองโบยิงรัวทะลุเกราะลองโบคือธนูยาวซึ่งผลิตมาจากไม้แข็งครับทำให้สามารถยิงลูกธนูออกมาด้วยความรุนแรงผนวกกับการฝึกฝนมาตั้งแต่วัยเด็กของทหารอังกฤษครับทำให้พวกเขาสามารถยิงธนูได้ถึง สิบสอง ดอกในหนึ่งนาที ในขณะที่คนอื่นในยุคเดียวกันเนี่ยยิงได้แค่ สามถึงสี่ ดอกในหนึ่งนาทีเท่านั้นเองครับและในศึกอาจินคอร์ดเมื่อปี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ทหารอังกฤษ หกพัน นายต้องปะทะกับอัศวินฝรั่งเศส สองหมื่นห้าพัน นาย ผลลัพธ์คืออัศวินฝรั่งเศสเสียชีวิตถึง เจ็ดพัน นาย ในขณะที่อัศวินอังกฤษเสียชีวิตเพียง สี่ร้อย นายเท่านั้น ลองโบของพวกเขายิงแรงจนทะลุเสื้อเกราะเหล็กได้จนบางคนบอกว่าแค่ได้ยินสายธนูก็อยากกลับบ้านแล้ว ลำดับที่สี่ นูเบีย นักธนูแม่นที่สุดในโลกโบราณ หากจะพูดถึงความแม่นยำไม่มีใครเทียบกับชาวนูเบียได้ พวกเขาสามารถยิงลูกธนูเจาะดวงตาของศัตรูได้จากระยะไกล ความแม่นยำระดับนี้ทำให้อียิปต์ที่ทรงพลังยังต้องจ้างนักธนูนูเบียเป็นนักธนูรับจ้าง ชาวอียิปต์เรียกดินแดนนูเบียว่าตัสเซติ ซึ่งแปลว่าดินแดนแห่งธนู นี่คือการยอมรับจากมหาอำนาจแห่งยุคนั้นว่าใครคือนักธนูที่เก่งที่สุด ลำดับสุดท้ายชาวเปอร์เซีย จักรวรรดิแห่งฝนธนู จักรวรรดิเปอร์เซียเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคโบราณ โดยความลับของความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดินั่นก็คือหน่วย The Immortal กองกำลังพิเศษ หนึ่งหมื่น นายที่ไม่เคยลดจำนวน หากมีคนตายจะมีคนใหม่มาแทนทันที เหมือนเป็นอมตะจริงๆ ยุทธวิธีทีเด็ดของพวกเขาคือฝนธนู ในศึกเทอร์โมปิลี สี่ร้อยแปดสิบ ปีก่อนคริสตกาล เปอร์เซียปล่อยธนูใส่สปาร์ตัน สามร้อย นาย จนเกิดประโยคในตำนานนั่นก็คือลูกธนูของเจ้ามันบังแสงแดดของข้าเสียแล้ว และสปาร์ตันก็ตอบว่าดีเลย เราจะได้สู้ในที่ร่ม
This is Sparta!